แหมพี่แชมป์ดูอะไรอ่ะดูนมเหรอ ในนั้นมีข่าวหนู
ต้องขอบคุณนะฮะ คือ ผมไม่ได้ว่าอะไรใครนะเพียงแต่ว่า เขาบอกว่าสังคมเนี่ยที่ไปโฟกัสที่ sex appeal หรือว่าความโป๊อย่างเดียวเนี่ย เราจะเดินไปข้างหน้าได้ช้ากว่า คือผมเห็นอันนี้เนี่ยผมต้องขอบคุณนะทางด้านของสยามบันเทิงนะครับ คือจริงๆเนี่ย หน้าอกเยอะไปหมดเลยแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะให้โฟกัสเห็นไหม อ่านดิ
สยามบันเทิง
ก็ใช่ไง
อ๋อข้างบนข้างบน
อ่านตรงนี้
วิวพงษ์ชนกขึ้น ดาวติ๊กต็อกพร้อมเมาส์แชมป์มุมลับ
คือผมดีใจมากเพราะว่า ผมเนี่ยเป็นคนคิดอะไรที่ ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขาคือวิวเป็นคนชอบเต้น แต่ผมก็บอกวิว คนสวยคุณนะเต้นเก่งแต่คุณเต้นเก่งยังไม่เท่าลิซ่า
ใช่
ฉะนั้นวิวก็ต้องหาท่าเต้นที่ไม่ธรรมดาแล้วผมก็มานั่งมีอยู่วันหนึ่งผมเห็นว่าเวลาวิวไปไหนเนี่ยชอบมีคนให้วิวเนี่ยโชว์เตะสูงเพราะวิวสามารถเตะได้เลย180 เซนนะซึ่งมันมหัศจรรย์มาก ด้วยความที่ผมเป็นคนชอบเล่นกับคำนะครับคือจริงๆเนี่ยวิวคุณเล่นกีฬาชื่ออะไร
ถ่ายควอนโด
จริงๆอ่ะคนไทยเรียกเทควันโดแต่จากนี้ไปผมจะเรียกไทควันโด
อืม
เพราะว่าประเทศทางตะวันตกเขาเรียกกีฬานี้ว่าไทควันโดและจริงๆไทยมันก็เหมือนผัดไทยมันเหมือนมวยไทยถูกไหมซอฟต์พาวเวอร์ฉะนั้นผมเลยบอกวิว คุณต้องเป็นไทควันแดนซ์ เอาท่าร่ายรำศิลปะต่อสู้มาบวกกับการเต้นแล้วก็ล่าสุดคุณวิวก็เต้นไปเต้นมามีคน ชมใน TikTok มากกว่า 3,100,000 คน 3,100,000 คนเป็นประวัติศาสตร์แล้วก็มีศิลปิน ที่ วาดรูปคุณวิวไปตั้งโชว์อยู่ในพัฒน์พงษ์มิวเซียม ซึ่งก็มีคนมาสัมภาษณ์นะครับก็ขอบคุณทางด้านของสยามบันเทิงแล้วก็แสดงความยินดีกับคุณวิวแล้วก็พี่โอมเพียงด้วยนะครับ
อืม
กี่โมงกันเนี่ย
เอานั่นนาฬิกาเหรอ
ใช่
ดูว่าจัตุคาม
อยากได้อะไรเท่ๆเข้าไปดูได้นะครับที่ IGV Go Gal นะครับแล้วนี่วันนี้นี่พูดเรื่องบอลไทยไหม อันนี้เป็นลูกบอลลูกพิเศษคุณในกล้องเห็นโลโก้นี้ไหมครับ
ไหนอ๋อเห็นสิระบายสวยมากเลย
ชัดไหมชัดไหม อันนี้มันเป็นลูกบอลพิเศษที่เล่นในคือคุณรู้จักถ้วยหูใหญ่ใช่ไหม แชมเปี้ยนส์ลีกอะที่ผมไปชูที่บาร์เซโลนาอันนี้เขาเรียกว่าเป็นถ้วยหูใหญ่ของเอเชีย
อือฮึ
ก็คือ AFC Champions League ก็คือทีมที่เป็นแชมป์จากไทยญี่ปุ่น เกาหลี ในเอเชียก็จะไปเตะกัน แต่วันนี้เรื่องสำคัญเราคงไม่ได้คุยกันเรื่องพวกนี้ใช่ไหม
อือฮึ
คุณจะคุยกับผมเรื่องอะไร
ฟุตบอลไทยอ่ะ
อ๋อ
อ่า ได้ที่สามไปเนาะ
คืออย่างนี้ พอดีผมเนี่ยได้โพสต์ลงไปใน Instagram สั้นๆแหละ พอดีผมรู้จักหมดแหละทีมชาติไทยแล้วก็คุณ mano polking ซึ่งเป็น ผู้จัดการทีมชาติไทยโค้ชทีมชาติไทย แล้วผมก็เขียนแค่ว่า ขอให้ความดีคุ้มครอง ตราบใดยังคงอยู่ในตำแหน่งและทำเต็มที่ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งผู้เล่นและโค้ช เชียร์ ถ้าชอบก็เชียร์ ถ้าไม่ชอบก็จุดจุดจุดเดี๋ยวเจ็บคอและเสียสุขภาพจิตเปล่าๆด้วยรักและห่วงใยแชมป์จัดไป ปรากฏว่า คุณมาโนเนี่ย ก็ อันนี้เท่าที่ผมพูดได้แล้วกันนะ ก็ส่งข้อความมาหาผม ส่งมาแล้วก็เหมือนกับขอบคุณน่ะแล้วเขาก็บอกว่า มันไม่ง่ายเลย ที่จะเข้าใจว่าทำไมต้องมีคนวิจารณ์พอสมควร เขาคิดว่าการที่แฟนๆวิจารณ์เนี่ยไม่เท่าไหร่ แต่การที่ สื่อบางคนหรือคนในวงการบางคนเนี่ย อาจจะไปโจมตีเขารุนแรงมึงเขาเลยเสียความรู้สึกอะไรประมาณเนี้ย ผมก็ได้แต่ให้กำลังใจเข้าไปว่า คุณเป็น คนที่ยืนอยู่บนภูเขาอะ การที่คุณเป็นโค้ชทีมชาติไทยคุณทำดีคุณเสมอตัว แล้วก็การถ้าเกิดคุณทำไม่ดีแน่นอนแหละผมเชื่อว่ามีบางคน ที่ อยาก จะไปอยู่ตรงนั้นมีบางคน ที่ อาจจะได้ประโยชน์ถ้าเขา ไม่ได้อยู่ตรงนั้น นะครับฉะนั้นผมก็บอกคุณต้องทำใจ ก็ อยากจะบอก กับแฟนๆแล้วก็คนที่รักฟุตบอลไทยคือจริงๆพูดเรื่องนี้ไปเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ขาวแล้วก็ดำแต่เป็นเฉดสีเทาประมาณ1,000 เฉด แต่ที่พี่ปิยพงศ์พูดผมว่าน่าสนใจนะ พี่ปิยพงศ์ที่บอกว่ามองไปข้างๆสนามเนี่ย ไม่มีคนฟุตบอลเลย จริงๆการจบสกอร์ให้คมทำไมไม่มีโค้ชฟุตบอลฉะนั้นเนี่ยคุณปิยพงศ์ ก็ได้พูดว่าจริงๆคนที่นั่งอยู่ตรงเบนช์ หรือว่ามานั่งสำรองควรจะเป็นบุคคลที่รู้ฟุตบอลอย่างลึกซึ้ง หรือไม่ อันนี้ก็ไปคิดกันเอง นะครับว่าคุณปิยพงศ์กำลังพูดถึงใครแล้วก็ควรจะเอาใครเข้าเอาใครออก ส่วนแฟนๆผมเชื่อว่าการประท้วงที่ดีที่สุดเนี่ย คุณว่าคืออะไรวิวคุณเล่นกีฬาการประท้วงที่ดีที่สุดคือ
ประท้วงเหรอ
การที่คุณไม่ชอบอะไรใครอ่ะ
อืม
กับสิ่งที่เราไปด่าไปยำไปแซว คุณว่าได้ผลไหม
ไม่ได้ค่ะแล้วก็นักกีฬารู้สึกว่า เองเล่นกีฬาเป็นหรือเปล่า <laughs> ว่าแต่เขา
คือผมเชื่ออย่างหนึ่งครับ ผมเชื่อในความเป็นคนผมคิดว่า คนที่มีความฉลาดอันดับต้นๆเนี่ย เราจะต้องมีการประท้วง ที่ graceful หรือว่าสง่างามที่สุด
อืม
ผมบอกคุณไปด่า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 แล้วคุณเข้าไปเชียร์คุณเปลี่ยนอะไรไม่ได้หรอก เอาตรงๆถ้าคุณไม่ชอบผู้จัดการทีมคนไหนหรืออะไรนะ วิธีประท้วงที่ทรงอิทธิพลที่สุด ที่แม้แต่ขนาดแมนยูหรือหลายๆทีมยังกลัวคืออะไรคุณรู้ไหม
ไม่เข้าสนาม
คุณไม่เข้าไปเชียร์
อืม
จบ มันเหมือนกับคุณชอบ ดาราคนดังคนไหนคุณก็เชียร์เขาแต่ถ้าเกิดคุณไม่ชอบคุณไปด่าสุดท้ายคนที่เป็น
อืม
FC ก็มาด่าคุณคุณไม่ชอบคุณเงียบ คุณไม่ชอบคุณไม่ต้องเชียร์คุณไม่ชอบคุณไม่ต้องสนับสนุนแต่โลกเราเนี่ยเป็นโลกที่ contradict หรือว่าขัดแย้ง คนที่ไม่ชอบผมมากที่สุดเนี่ยเป็นคนที่ดูรายการผมเยอะที่สุด เพราะเขาจะมาติผมทุกเทปเลย ซึ่งผมต้องขอบคุณจริงๆแต่ผมพูดเลยครับวงการกีฬาหรือวงการอะไรคุณไม่ชอบคุณไม่ต้องพูดถึงเขา คุณไม่ต้องเชียร์ไม่ต้องเขียนถึงไม่ต้องพูดถึงอันนั้นกดดันกว่า สมมุติผมไม่ได้พูดถึงทีมชาติไทยแล้วกันมัน sensitive สมมติแมนยูอ่ะ แมนยูเล่นแย่แย่แย่คุณไม่ชอบเจ้าของอ่ะ
อืม
แทนที่คุณจะ ไปโห่เขาหรืออะไรเขาก็ไม่มา ก็ไม่ต้องมาก็ได้แต่ถ้าวันไหนก็ตามโรงละครแห่งความฝันโอลด์แทรฟฟอร์ดมีคนเข้าไปดูหมื่นคน ผู้บริหารก็ต้องพิจารณาตัวเอง นะครับฉะนั้น ผมก็ได้ผมเข้าใจทั้งฝั่งมาโน่ผมเข้าใจทั้งคนที่รักฟุตบอลไทยผมเข้าใจทั้งคนที่จะประท้วงใครอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ผมก็อยากจะบอกมาโน่ว่า ยิ่งสูงยิ่งแนว
อืม
โอเคมาโน แล้วก็ตราบใดก็ตามถ้าคุณทำเต็มที่คุณยังเล่นเต็มที่ผมก็เชียร์คุณเพราะว่า ผมเชื่อ ในระบบของประชาธิปไตย คือถ้ามาโน่เซ็นสัญญาเท่าไหร่แล้วเขาจะมีสัญญาแล้วเขาทำเต็มที่คุณก็ต้องให้เขาทำ
อืม
แล้วพอเขาหมดสัญญาแล้วผลงานไม่โอก็ไม่ต้องทำ ถูกไหมฮะไม่งั้น คุณจะมีฮีโร่หนึ่งวันตัวร้ายหนึ่งคืนอ่ะคือชนะเสร็จปุ๊บโอ้โหฮีโร่
อืม
พอแพ้เสร็จปุ๊บ
ว่าเขาอีกเออ
ด่า แล้วคุณก็ไปงึกงึกงักงักอยู่งึกงึกงักงักจังซี่มันต้องถอนเนี่ยไม่ใช่ไง คุณไปดูอเล็กซ์เฟอร์กูสันเนี่ยตอนที่เขาคุมแมนยูอ่ะถ้าเกิดคุณใจร้อนป่านนี้แมนยูก็ไม่มี dynasty หรือว่ายุคที่รุ่งเรืองที่สุด
อืม
เพราะแรกๆผลงานเฮียแกก็ไม่ดี ฉะนั้นอันนี้คือแง่ของมาโน ส่วนในแง่ของ คนที่ รู้ เยอะ บางครั้งคุณรู้เยอะเนี่ย คนที่อยู่ข้างในอาจจะรู้เยอะกว่าคุณก็ได้แต่เขาไปเจอ ปัญหา ที่อาจจะพูดได้หรือพูดไม่ได้ หรือเปล่า นะฮะอันนี้ก็ต้องเวลาเราดูเราต้องดูกันกว้างๆเพราะเขาบอกว่าคนที่วิจารณ์เก่งสุดคือคนที่วิจารณ์หลังบอลจบอ่ะมันง่าย ผมว่าใครก็ทำได้
เขารู้ผลแล้ว
คุณไม่ต้องเตะบอลคุณก็ทำได้ซึ่งผมไม่ชอบดูกีฬาแบบนั้น ผมชอบกีฬาผมชอบดูกีฬาที่ผมเข้าใจ โค้ชที่โดนว่าผมเข้าใจ อดีตผู้เล่นที่ออกมาวิจารณ์ผมเข้าใจแฟนบอลที่ ด่า แต่สุดท้ายแล้วเราต้องมาถามว่าในสิ่งที่เราทำกันอยู่เนี่ยมันสามารถที่จะเคลื่อนประเทศไปข้างหน้าได้หรือเปล่าซึ่งผมมองว่าถ้าโค้ชต้องเอาเวลามาตอบ IG เพราะมีพวกหัวรุนแรงไปด่าแทนที่จะเอาเวลาไปคุมทีมเนี่ยผมว่าแค่ fundamental หรือว่ารากฐานมันก็ไม่ได้แล้วฉะนั้นกองเชียร์ ผมอยากให้คุณดูเหมือนแชมป์หรือว่าชมเกมฟุตบอลเหมือนแชมป์ ถ้าคุณเล่นฟุตบอลถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยผมก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรหรอกผมเป็นทีมโรงเรียนอัสสัมชัญ ผมเคยเป็นทีมโรงเรียนของมหาลัยผมเคยเป็นทีมโรงเรียนของม.ปลาย ผมเคยมีโอกาสลงเล่นในสนามกีฬาแห่งชาติต่อหน้าคนจำนวนมาก ผมไม่กล้าว่าใครเลยครับ เพราะคนที่ไม่เคยอยู่ในจุดตรงนั้นจะไม่เข้าใจเลยว่าเวลาคุณลงไปในสนามเนี่ยมันยากแค่ไหน เวลาคุณซ้อม กับเวลาแข่งจริงเวลาคุณแข่งจริงขาคุณจะหน่วง ลูกบอลมันจะมาไวหญ้าที่ตัดเรียบแค่ไหนมันจะเหมือนมันมีตะปุ่มตะป่ำเด้งดึงมันยากหมดเลย
วิ่ง
ฉะนั้นผมว่า คนที่ หน้าตาดีก็จะไม่เคยไปวิจารณ์คนอื่น คนที่เล่นกีฬาดีก็จะไปแต่ส่งเสริมผู้อื่นว่าเด็กคนนี้เล่นเก่งนะคริสเตียโนโรนัลโดเป็นตัวอย่างที่ดีมากเพราะว่ามีอยู่ตอนหนึ่งเข้าไปที่ประเทศญี่ปุ่น แล้วมีเด็กคนหนึ่งพยายามจะพูดภาษาโปรตุเกส หรือภาษาของโปรตุเกสกับเขา
อืม
แล้ว แกก็พูดตะกุกตะกักเพราะว่าภาษาไม่ใช่ภาษาพ่อภาษาแม่
ไม่ถนัด
แล้วปรากฏว่าคนดูชาวญี่ปุ่นเนี่ยก็เหมือนไปหัวเราะ เยาะเขาว่าเด็กคนนี้พูดไม่ชัด
เขา
โรนัลโดนี่ไม่เข้าใจโรนัลโดก็บอกว่าเฮ้ย เขาพูดภาษาโปรตุเกสเนี่ยผมยังเข้าใจเลยคุณไปหัวเราะเขาทำไม
อืม
คุณต้องปรบมือให้เขาต่างหาก เห็นไหมครับผมว่า วิธีแนวคิดของคนทุกวันนี้ ที่ว่าอยากจะเป็นข่าวก็ต้องด่าแรงๆพูดแรงๆถ้าคุณอยากจะสะใจแค่ชั่ววูบ แต่ทำให้อนาคตของลูกของหลานต้องวูบไปตลอดกาลก็ทำเลยครับผมว่ามันง่ายมากเลยไอ้คำหยาบแจกกล้วยแจกตัวเงินตัวทองเพื่อในน้ำผมว่าผมหยาบได้นะ แล้วถ้าคนรู้จักผมในมุมอีกมุมหนึ่งผมถ้าผมหยาบนี่ผมหยาบได้ไม่ธรรมดาด้วย แต่การหยาบเนี่ย มันเหมือนการขับรถครับ ขับรถเนี่ย คุณจะเป็นเด็กอายุ8ขวบหรืออาม่า100ปี ทุกคนสามารถเหยียบ200ได้หมด แต่คนที่เก่งจริงๆคือคนที่สามารถขับตามกฎกติกาไม่เบียดเบียนใครฉะนั้นเหมือนกับการวิจารณ์บอลนะครับ ฉะนั้นวันนี้ผมก็ อยากจะพูดแค่นี้แหละกับที่ผมได้โพสต์ลงไปแล้วก็ โค้ชทีมชาติไทยได้ติดต่อมาและจริงๆเดี๋ยวผมจะมีเรื่องการออกกำลังอีก เพราะว่าหลังๆเนี่ย คนรักคนรอบตัวคนในวงการผมที่จากโลกนี้ไปก่อนวัยอันควรเนี่ย เมื่อล้วงลึกลงไปแล้ว ปรากฏว่าไม่ใช่ไม่ออกกำลัง แต่ออกกำลัง
มากเกิน
มากเกินไป
อืม
น่าแปลกใจและวิธีการกินซึ่งตอนนี้ มีอยู่สองขั้ว ขั้วหนึ่งก็คือ no carb ให้กินแต่เนื้อ อีกพวกหนึ่งก็คือแนววีแกนที่กำลังมาแรงพวกโนวัคจอโควิช ลูอิสแฮมิลตันเซเรนาวิลเลียมส์คริสมอลลิงพวกนี้ก็คือสายวีแกนวีแกนก็คือทานทุกอย่างที่ไม่ใช่เนื้อสัตว์แล้วก็เน้นแป้ง เดี๋ยววันไหนผมจะหาโอกาสมาคุยเรื่องนี้ แต่ขอทิ้งท้ายแค่ว่าเคยมีการวิจัยออกมาตั้งแต่หลายสิบปีก่อนแล้วว่าการฝืนตัวเองมาออกกำลังโดยที่พักผ่อนไม่พอ
เตียง
และฝืนกฎพระอาทิตย์ ชีวิตจะสั้นลง นะครับถ้าคำพูดผมวันนี้ไปทำให้ใครรู้สึกไม่ดีผมไม่ได้ต่อว่าอะไรนะ ผมรักประเทศไทย แล้วผมอยากจะให้สังคมของเรานั้นอยู่ร่วมกัน อย่าง smooth อะ คุณต้องเข้าใจก่อนคำว่าด่า กับว่า there's a lot of difference นะครับแล้วถ้าเกิดคุณต้องการจะเป็นคนคุณภาพผมว่าหลังๆเนี่ยเราเห็นการออกมาด่าแรงๆซึ่งมันง่ายมากเลย ใช่ไหมไอ้ตีดตีดแอดตีดตีด
อืม
โอ้หมูอะผมพูดได้หมดแหละไอ้คำที่คุณพูดกันนะ แต่สิ่งที่ออกจากปากคุณเนี่ย มันจะกำหนดคุณค่าของ ความเป็นคนของคุณ ด้วยรักและหวังดีแชมป์จัดไป ไม่มีและไม่เคยมีปัญหากับใคร
พี่แชมป์แล้วโค้ชยังอยู่ต่อเนาะ
I don't know
<laughs> หลังไมค์ให้หน่อยสิ
คือผมว่าหลังๆแบบหลังๆเรื่องโค้ชเหมือนเก้าอี้ดนตรีอ่ะคือผมเชื่ออย่างหนึ่งครับว่า
เออ
ถ้าคุณอยากจะเชื่ออะไรใครอ่ะ คุณต้องมีศรัทธา
อืม
คือถ้าเกิดคุณเปลี่ยน ไม่ชอบโน่นเปลี่ยนไม่ชอบนี่เปลี่ยนอ่ะ ก็ต้องมานั่งถามตัวเองว่าในประวัติศาสตร์ชาติไทยที่คุณเป็นอย่างเงี้ย คุณรักรักเลิกเลิกด่าออกเข้าด่าออกเข้า มันทำให้คุณได้ไม่ใช่ไปบอลโลกนะใกล้ไปบอลโลกหรือเปล่า
อืม
ผมให้คุณคิดแค่นั้นนะ
โอเคจบ
จบเถอะ
บาย